แต่มั่นใจแล้วว่าอัลบั้มหน้าผมมีดูโอของผมแล้วนะฮะเขาที่สุดจริงๆนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวหลังฉากขอดูหน้าเลยนะ เต้นเนี่ยขนาดนี้นะฮะอ่ะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้ ผลิตผลิตภัณฑ์ ซี พี มีเยอะแยะมากมายที่ให้เลือกกันนะฮะก็ลองหยิบหยิบเลือกหาซื้อกันนะฮะเอากลับไปทำทานที่บ้านเองก็ได้นะฮะหรือถ้าสงสัยเดินมาถามพี่กุ๊กเราเลยนะฮะอย่างที่บอกฮะวันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพลงเดียวฮะเหนื่อยเลยพี่กุ๊กจัดเต็มให้ผม อ่ะผมเตรียมมาอีกเพลงนึงเป็นเพลงละครนะฮะที่เพิ่ง จบไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ย งานดูเอลเขาซะก่อน เออพี่กุ๊กแอบกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วข้างหลังนี้หรือเปล่าฮะ ดู ล่อนๆยังไงไม่รู้ดูดู โอ้โห โอ้โห เจ้าที่ที่เกิดมาจน เป็นคนมันนอกคอกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราแต่น่ารักร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจดุ่มๆเดียวได้ ก็สู้กับใครก็ไม่เป็น ต้องใส่คู่ใหญ่ป่ะยืมหัวใจมาพิเศษได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาดูให้เห็นข้างใน มันนอกใช่ไหม ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ที่เป็นมันนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไประวังรักแร้ครับพี่กุ๊ก รักใครก็รักจริง รบกวนกันบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจยังก่อนสบ้างเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า พี่กุ๊กชอบ โอ้โห แบบเด็กแดนมาเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ นี่นี่มันเลนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ปุ๊บ มันนอกที่ไหน ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ที่เป็นเมืองนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รัก ใครก็รักจริง รบกวนกันบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจอย่าหย่อนสะบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า ไม่ได้คาราบาวพี่รักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่า ถ้าจบไปก่อนนะฮะขอบคุณพี่กุ๊กด้วยนะฮะ
โอ้แล้วก็ขอขอบคุณพี่ตุ้ยด้วย
พี่พี่กุ๊กเต้นตับได้ด้วยเหรอ ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่ตุ้ยเรา